ไกลสุดฟ้า ก็ไม่สามารถกั้นเรา แค่ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่การได้รักเธอ นั่นคือของสำคัญกว่า และมันมีค่ามากเกินกว่าสิ่งไหนไหนๆฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดี สุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป เพื่อวันสุดท้ายที่ฉันหายใจ จะได้ไม่ลืมเธอ
ลุงขับรถไปกลับกรุงเทพชุมพรทุกอาทิตย์อย่างเงี้ยไม่เหนื่อยแย่เหรอครับ
ถามอย่างเงี้ยแสดงว่าไม่เคยมีความรักเลยสิ
กูหย่าแล้วนะ
ปลายขอบฟ้า